ขาดเลยครับท่านผู้ชมครับพบพ่อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงแดดจ้าๆพี่น้อง ว่ามาพักแล้วนี่ครับนี่ก็เป็น ว่าบามันนะครับ ท้องว่าท้อง หกเจ็ดเดือนนะพี่น้องนี่ เก็บฝากพี่น้องเฮ้านี่ก็เป็น นี่นะครับ ลูกผสมบีมัตเตอร์ นี่ครับพอแต่ขอกแห้งพี่น้องเพิ่นก็ออกมานอน นะครับออกมานอนด้านนอกแบบนี้นะครับ ที่ผมได้ขยายมาช่วง ก่อน ลงไห้ลงหน้าพี่น้องขยายออกมากให้เพิ่นได้นอน นี่ครับผมกับมา มีโฮมพร้อมนะครับ แต่ก่อนช่วงหน้าฝน ฝนตกมาน้ำก็ ท่วมนะครับระบายน้ำออก พอแต่เบิดฝนนะครับเพิ่นออกมานอนนี่นะครับบรรยากาศเลย ขอดีของเพิ่นครับ เป็นงัว ต้นน้ำ อันนี้ก็เป็นงัวที่ผมจับยานมมาได้พี่น้องตัว ยิบมาสเตอร์งัวผู นะครับ นี่เก็บฝากพี่น้องเฮา ช่วงนี้ผมก็ยังบ่ได้ปล่อยนะครับยังบ่ได้ปล่อยลงแปลง รอแต่น้ำแห้งรอแต่อัดฟาง ก็ตัดหญ้าไม้กินแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นงัวทองที่ผมได้แยกออกมานะครับ ผมก็จะบ่ได้ขังร่วมกันนะครับเอาไป ให้เพิ่นได้กินอยู่กับแปลงหญ้าเพียงกุลานะครับ กินเนี่ยก็เอาขึ้นมาพักมานอนแบบนี้นะครับเพิ่นว่าถ้างัวได้นอนพักผ่อน นี่ครับนี่ผมก็กั้งห่มไว้เพิ่น <laughs> กั้งห่มไว้ตั้งแต่ฝนตกพี่น้องนี่ครับกั้งห่มไว้ช่วงฝนตก นะครับ อืม ให้เพิ่นได้นอนอยู่แบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นลูกผสม ยิมาเตอร์ลุกขึ้นแล้วครับ ไปแล้ว ไปกินแล้วครับนี่ เพราะว่าการดูแลงัว ช่วงนี้คือต้องมัน หาหญ้าเพิ่นนะครับหญ้าที่ปลูกไว้ผมก็ปลูกหญ้าแพงกุลาไว้อยู่ สิบห้าไร่พี่น้องครับ นี่ นั่นก็เป็นแปลงปล่อยสามไร่ในสวนครับ ในสวนเนี่ยน้ำน้ำคอกงัวเนี่ยไหลเข้าไปเลยพี่น้อง นี่ครับน้ำคอกงัวไหลเข้าไปในแปลงหญ้าก็ทำให้หญ้ามันเขียวงามเร็วนะครับ ปุ๋ยคอก นี่ครับที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เตรียมให้น้ำไหลเข้าไปเลย หลังจาก ฝนหยุดตกผมก็สิเปิดน้ำใส่นะครับ สูบน้ำใส่ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เฮา นี่ก็นอนพักกันนอนนะพักพักผ่อน เป็นการว่า ช่วงนี้ก็คือต้องรอเวลาแหละพี่น้องอยู่ในช่วงรอเวลา ให้น้ำอยู่ แปลงที่ทำให้ทำหน้าแห้งอัดฟางเก็บฟาง นี่ มันก็พากันอยู่แบบนี้พี่น้อง การเริ่ม เลี้ยงว่าขอสำคัญก็คือคอกนะพี่น้อง ต้องเตรียมคอกให้ได้ผมก็ทำคอกขวางกับดวงตะเวนนี่ครับ ขวางกับดวงตะเวนเวลาแดดมากอะ เพื่อนก็จะได้ซ่องเขามานะครับซ่องเขามา นี่นี่ผมก็ให้เพิ่นออกมานอนได้แบบนี้แหละครับ นี่ ช่วงอากาศเย็นๆนะครับเพิ่นบ่ได้นอนในโฮมหรอกครับงัวออกมานอน สังเกตได้ง่ายพี่น้องครับนี่ สามสี่โมงหาเที่ยงไปหาเที่ยงนี่ครับเพิ่นก็เริ่มกินอิ่มแล้วก็มานอน นี่แหละครับ งัวนอนนอนแล้วก็เพิ่นก็ไปกินนี่ครับมันก็อ้วนนะครับ บรรยากาศด้วย เห็นเพิ่นกิน พากันกิน นี่ครับ ลูกผสมบีมาสเตอร์ นี่ครับ นั่นแหละแม่ของเพิ่นครับ แม่มันท้องเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนนะพี่น้องเจ็ดเดือนแล้วครับเนี่ยแหละแม่เพิ่นครับ บามันแดงนะครับ นี่ครับลูกเพิ่นพี่น้อง เห็นได้ชัดเจนผมได้เอาเจ้าโทบฮอก บีมาสเตอร์มาผสมนี่ครับออกมาในประมาณนี้ นี่นะครับเพราะว่าเป็นการพัฒนาการปรับนะครับ จากบามัน ผมได้เอาบีมาสเตอร์มาใส่มาผสมใหม่ ออกมาก็เห็นนี่แหละครับ ตัวโบดนี่นะครับกำลังกินอยู่นี่ เก้าเดือนนะพี่น้องครับนี่แหละครับว่าเก้าเดือน นี่อ้วนหนาลึก ก้นหางไง เพิ่นให้ว่าแม่สมหวังแม่แดงนะครับเพิ่นให้ลูกสามตัวเลยครับ ลูกสามตัวเป็นตัวแม่เบิดทั้งสามตัวนะครับนี่คือทองซีนะครับบ้านอยู่เนี่ยครับ นี่คือทองซี ผมกะผสมบามัน นะครับ กลับมาผสมบามันอีกรอบนึงเพราะว่า นี่ผมก็ได้ พันธุกรรมแล้วครับ สายเนื้อก็ได้แล้วครับเก็บไว้ก่อนนี่ครับ ต้อง เก็บไว้ อีกสองแม่นะครับพี่สาวสองตัวนี่เป็นง้อแดง ตัวหนึ่งง้อแดงตัวหนึ่งง้อเท่า โบดนะครับ สามตัว เก็บไว้ ในคอกนะครับท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพ่อในดีพ่อในเลือดโดนบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ